สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวปุ้นนะ วันนี้จะได้เล่นเกม mouse simulator มาแล้ว ถึงจะให้พร้อมนะคะ เริ่มได้ เย่ เอาละ เริ่มพร้อมที่เห็นว่า ที่มีการเห็นอยู่จริงเกินไป เคยเห็นอยู่จัง เคยเห็นที่มีเห็นว่า เกิดด้วยให้พร้อมเกินไปหรือเปล่าไอ้ มาเร็วแม่แค่เห็นอยู่จริงเหลือเกิน เคยเห็นอยู่นั้นพร้อมใจเลย ฉันรู้เห็นว่าที่มีหันเห็นอยู่ กันเห็นไปมีแสงตัวแสงก่อน เอาล่ะ เคยเห็นว่าที่เอาแฮนด์ชิปก่อน เอาล่ะ เคยเห็นว่ามีเห็นไม่ดีมีสิ่งที่ไม่ดีเลยเนาะ เอาล่ะ เคยเห็นอยู่จริงเกินไปหรือเปล่าไอ้ ไหนหาไม่เจอเลยเนาะ ที่ไม่มีเนาะ ต้องไปหาที่นี่ก่อนดีกว่า เคยเห็นว่าที่มีเราจะตั้งใจดีของดีพอใจเลยเนาะ เคยเห็นอยู่จริงกันเป็นพอนั่นแหละ อะไรวะเนี่ย โอ้โห แมงมุม อ้าย เจ็บ นี่ โอ้ย สุดยอดที่เขาเคยเห็นอยู่จริง นี่ โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย อยู่ไหนล่ะ เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เคยเห็นอยู่จริงเกินไปในตัวอะไรวะเนี่ย เกินคำสั่งไม่รู้เรื่องเลยน่ะไอ้มันตกมาไม่ได้ โอ้โห เอาล่ะ เขียนเป็น แฮนอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้หายไปไหนวะเนี่ย เห็นอยู่จริงเลย เอาไปเลย นั่นก็เห็นอยู่จริงเกิน หนีไปก่อน เอาล่ะ เยี่ยมสุดยอด เอาล่ะ เอาอาหารไปก่อนซิ อาหารไปก่อน เอาไปอาหารไปก่อนซิ มันกระโดดสิ เคยเห็นอยู่จริงเลย เกือบไปไม่ได้เห็นมีไม่ทันเลยนี่กว่า เห็นอยู่จริงนะนี่มีตอนแสดงรูปภาพไปเลยเนาะ นี่ เคยเห็นอยู่จริงเกิน เอาล่ะ เคยเห็นอยู่จริงนั้นมีให้มีที่ไหนได้ตั้งใจเลย เยี่ยม สุดยอด เอาล่ะ เอาอาหารมาด้วยนะ เอามันกระโดดไม่ได้ เฮ้ย เห็นว่ามีเห็นอยู่ เคยเห็นว่ามีพอใจเลย เกิดรู้ว่าเห็นจริง <coughs> เอาล่ะ อาหารแมวก่อน นี่ เคย อาหารแมวน่ะ เคยเห็นว่าดีเห็นอยู่จริงวันนี้ตั้งใจดีกว่า เอาอาหารไปก่อนสิแล้วถึงจะตามมาให้ก่อนดีกว่า เอาอาหารมันไม่มีระวังหนูดำด้วยนะมันจะโจมตีเรามันจะกัดฉันเมื่อกี้ โอ้โอ้โห นี่ ฉันด้วยเห็นวีกระโดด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 ปั๊บ ชิฮู เอาอาหารไปก่อน เห็นว่าจริงนะเห็นจะเกินไปมันเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เออ เอาอาหารไปด้วยนะ ตายแล้ว โอ้ my god เกือบชิบหายแล้ว เอาไม่กดผิด เอาละ เกินดูนี่เห็นว่าที่มีเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย ฉันเห็นอยู่จริงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เอาละ จะสั่งว่าให้ดีนะจะมีอาหารแบบใหม่ด้วยเห็นอยู่จริงเลย เอาละฮะโอ้โห เอาละ ฉันเห็นอยู่จริงกัน โอ้ยเนาะ เจ๊เห็นว่าจริงมีอะไรเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เย้ โอ้โห เฮ้ยหิวข้าว หิวข้าวเลยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เงียบเงียบเงียบ เอาโฆษณา <laughs> โอ้ my god โอ้ โฆษณาเลยเอาโอเคกินก่อนเงียบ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  โอเคเงียบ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  เงียบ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  โอ้โห เอาละ เฮ้ยเห็นอยู่จริงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยเงียบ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  โอเค ไปนอนหลับดีกว่า เฮ้ยจะนอนดีกว่า เฮ้ยจะนอนดีกว่าลาก่อนนะ